เอาละครับมื้อนี้ บ่าวเฒ่าขาเลาะ นะครับมาเลาะ เห็นแม่ออกญาติโยมเพิ่นมา วัดเพิ่นอยากพามากราบพระว่าท่านมาเที่ยววัดที่ถามมึงนะครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับโอ้
สวัสดีค่ะ
ไปจังไหนมาจังไหนเนาะครับ
อืมอันมางานค่ะมางานบ้านด่านใหญ่ตำบลผาสุกค่ะ
โอ้มางานบ้านด้านไงตำบลผาสุก
ค่ะแต่ว่างานตอนแลงค่ะ
โอ้เป็นเป็นจังไหนเบิ่งหน้าตาคือหมอลำนี่
<laughs> ครับ
<laughs> มางานค่ะมางานลำค่ะ มางานลำ
โอ้แม่นอีหลีพี่น้องหมอลำเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ถามหมอลำนะครับเพิ่นมาก็
<laughs> อันนี้ ก็เลยเวลายังเหลือหลายแล้วก็เลยพากันก็แวะมาทำบุญค่ะมากราบพระ
โอ้ครับ
วัดเอ่อของเราเนี่ยวัดอันวัดใดของคุณพ่อ
โอ้วัดถ้ำใหญ่พรหมวิหาร
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าจะกราบพระซะก่อน
อ๋อ
จั่งจะเข้างานมื้อแลงค่ะ
อ๋อมือแรงเนี่ยอ่าล่ำจักทุ่มครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
ล่ำทุ่มหนึ่ง บาดนี้เพิ่นเลยให้มาสำหาหาเซอร์เวย์ก่อน
ครับ
ค่ะ
ก็เลยให้มาพ่ออยากมากราบพระ
ครับ
ค่ะแม่น
เดี๋ยวถามก็หมอลำหยังก่อน
หมอลำพรเทวาค่ะ
หมอลำพรเทวา
พรเทวาเด่นอุดรค่ะ
พรเทวาเด่นอุดร
แม่นค่ะ
หมอลำซิ่งบ่ครับหรือลำใดคือแนว
ลำในผู้แนวค่ะลำไอ้ลำประยุกต์ผสมซิ่ง
ครับ
คอนเสิร์ตลำซิ่งค่ะ
โอ้เดี๋ยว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 พี่น้องมาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งหมอลำ หมอลำมากราบพระครับเพิ่นมาทำบุญพร้อม หมอลำหยังก่อนครับ
พรเทวาเด่นอุดรค่ะ
อ่าครับอันนี้คืออ่าหมอลำพรเทวา เดชอุดรบ่
ค่ะแม่นค่ะ
เด่นอุดร
อ๋อ เด่นอุดร
อันนี้หมอแคนค่ะหมอแคนหมอแคนประจำ
อันนี้หมอแคน
สวัสดีครับ
ตัวค่ะ แต่ว่าบ่ได้เตรียมตัวได้พากัน
อ่ะ
ครับ
มา
อันนี้เพิ่นมาเที่ยววัดเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ต้องขึ้นเวทีเด้อนี่
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นมากราบพระมาทำบุญก่อน
เบิ่งสูตรข่อยโลดพี่น้อง มาใส่มาเฮ็ดลงท่านคักๆนี่แหละครับสวัสดีครับพี่น้องผมหมอแค้นสักกะลินน้อยสี่ข้อยข้าขาดครับโอ้ยบ่แม่น
<laughs> บ่ได้บ่ <laughs> ว้า
นาน
ย
หมอแค้นสักกะลินน้อยลอยเซิงครับฝากติดตามผลงานด้วยเด้อนะครับเด้อ
เออครับ
อ่
มา
เอานี่นะ
า
กราบพระพี่น้อง
อะ อันนี้ลืมแนะนำเพิ่นอันนี้โชเฟอร์เด้อค่ะหล่อๆจังซี้บ่แม่นบ่บ่บ่ทันแม่นพระเอกเด้ออันนี้โชเฟอร์ขับรถค่ะ
เอา อ๋อครับ ผู้พามา
ครับ
ผู้พามาค่ะ
<laughs> คนขับรถครับโซเฟอร์
หัวเราหั่นแหละ
ค่ะ
เอาว่า เอาครับเริ่มเริ่มเบานัวเริ่มหัวมวนนะครับอยากนัวหัวมวนไปเอาไปกราบพระซะก่อนไป
ค่ะค่ะ
เบ้อนะครับพอดีพ่อเพิ่นมาทำบุญไปกราบพระแล้วรอเวลา
มากราบพระนำกันค่ะ
อ่าทำการแสดงมื้อแลงทุ่มหนึ่งครับ ประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวมันกำลัง อ่ากราบพระ อ่ากราบพระแล้ว อ่า อยากให้พาไปเที่ยวถ้ำเนี่ยมีถ้ำว่าว่ามาว่ามีวัดถ้ำใหญ่ก็เลยอยาก แวะมาเที่ยวถ้ำก็มากราบพระมาทำบุญพร้อมว่าซั่น
อยากเห็นทำ
อ๋อ
บ่เคยเห็นทำจักเที่ย
ครับบ่เคยเห็นถ้ำบางเที่ย
บ่เห็นแต่ปลาจิก
เออ
<laughs> กับต้นหัง
ครับ ว้ายก็ดีกับนิมนต์ครูบานี่นั่นแหล้วพาไปเที่ยวก็ย้านคือกันเด้
ครับผมอันนี้มนต์เด้อพี่เน้นผ้าไก่ย่างเที่ยวเนี่ยเปียงผู้ขา
เออเรียกเรียกแต่มีแต่ครูบานี่นี่แหละพาเที่ยวบัดนี้
ครับ
ค่ะ
ไปทางไหนน้องผู้ขามัน
ไปพ้อกันในถ้ำค่ะ
ครับผม
อ่าข้อยก็
ครับ
ให้พี่เณรเพิ่นนำทาง
ครับ
ข้อยก็ข้อย
พุ่นบ่แม่นแม่นไปทางนั้นบ่
ทางนี้บ่
เออไปนำกวนแล้วนี่ละ ข้อยก็ย้านคือกันเด้ไปเที่ยวถ้ำมานี่
สุดเฮ็ดลงท่านพี่น้องเจ้าเบิ่งโลด
พาหมอลำมาเที่ยวถ้ำครับ
ที่นี่เราสิพาไปเที่ยวกัน พวกไม่ พวกไปพวก
พูดละ นำคนครูบาเนียนไปโหลดจะ
ไกลบ่ครับพ่อครับไปนี่ครับ
ไปเรื่อยๆบ่ไกลปานใดดอก ตามเนียนไป
ครับ เนาะเห็นไหม
เอาละครับ ครูบาเนียน อ่าเป็นผ้านำเที่ยว วัดถ้ำใหญ่ อ่าพอดีมีศิลปิน หรือว่ามี หมอลำ
ครับ
เพิ่น มากราบ คารวะ มาทำบุญพร้อมเพิ่นสิมางาน ก็เลยมารอ เวลามาทำบุญพร้อม
ครับ
อยากเที่ยวถ้ำ อ่าครับตามไปดูครับ นี่คือหมอลำพรเทวาบ่
ครับพรเทวาเดชอุดร
อ่าครับอ่าเดี๋ยวตามไปดูครับว่าหมอลำมาเที่ยวถ้ำเป็นยังไงครับ
คือบ่เห็น บ่าวเฒ่าขาเลาะ
หยอกกัน
ลองเด้อสะพานหน่อยๆ
สามบ่
สาม
ว้าว เบาเบาไป
ตามไปเรื่อยๆครับ
ขันตีเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs>
ขันตีขันตี
ตามครูบาเนียนไปครับ ตามไปเลย
หมื่นเลย
คุณลองต้นถอดเกิดแล้วนะจ๊ะ
เกือบหมื่นครับใส่ชุดนี้ต้องพัดดีกัน
ตอนนี้กำลังสิเขาทำค่ะเดี๋ยวนี้มาหอดแล้ว ว้ย ดังปึ้ง <laughs> มาค่ะพี่น้องเขาไปเบิ่งทำน้ำกันเมื่อขนาดเลย ไปพี่เน้นเพิ่นนำทาง โอ้มันคัก ได้ยินเพิ่นว่าไอ้ยังก็ลานขี่ขี่เกียร์ติ
อืม
ขี่เกียร์เนาะ
ค้างคาว
ข้าว
มูลค้างคาวน่ะค่ะ
อุจจาระเกียอุจจาระเกียเพิ่นอุจจาระเกีย
หมอ
อืม
มาค่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
หมอ หมอลำพรเทวากับหมอแค้นพากันมาเที่ยวถ้ำครับ
ก็เห็นแต่เทือ ครั้งแรกนะคะครั้งแรก
ครับผม มาครับพี่น้องนำกันมาครับมันสิเป็นจังไดครับนี่นี่
<laughs> เอา
อืมระวังมันด้วยเด้อ
เอา บ่เคยเห็นจังได๋โอ้ยเป็นบุญตา
ได้ยินแต่ ได้ยินแต่สื่ออยากมาป่ะท่าน
ครับ
นี่บุญวาสนา
ค่อยๆเดินเด้อโอ้ บุญหลายจังพ่อบุญหน่อยแม่นมาเห็นได้พี่น้องเอ้ยบัด
นี่มองฝังพระ
หืม
นี่มองฝังพระ
ฟังพระหรือพี่เน้น ฟังพระคนอยู่บ่พระพุทธรูป
พระคน
โอ้
คุณมรณะเขาหินขึ้นมันมาฝังอยู่
อ๋อ
อืม
กระดูกมันจะอยู่หมองนี้
อืม
เป็น
ก็ขวดเอาหินออกเอาไปกองไว้หันเอากระดูกไปทำบุญ
ครับ
โอ้เพิ่นควดเอากระดูกไปทำบุญแล้ว
ก็จะกระดูกไปทำเฮ็ดบุญแล้ว
แม่นน่ะ
จักปีละพี่เน้นนี่เพิ่นเอาไปกระดูกไปทำบุญนี่
โอ้ผมได้ยินเขาเจ้าเล่ามา
อืม
อ๋อ
ได้ยินหลวงปู่เพิ่นเล่าให้ฟังนะ
อืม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 
เพิ่นเรื่อง
แต่ว่าสามสิบสี่สิบปีแล้วบ่
อ๋อ
ติดถ้ำได้เรียนฟรีพี่น้องเอ้ยติดหีบ่ได้หยังเลย
อ๋อ
เที่ยวแม่นเที่ยว ขอโทษคิ้วข่อยมาก
พระพุทธรูปตัวพุ่น
อย่าซ่าหมอแค้นนะคะอย่าซ่าหมอแค้นหมอแค้นอยากลวงเนี่ยจักหน่อยค่ะ
ไปใส่อีกบาดดิ
หมอลำ
คุณแล้ว
หมอลำกับหมอแค้นพากันเที่ยวถ้ำครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติ
เนี่ย
อย่าซ่าหมอแค้นก่อนเด้อค่ะอยากนี่จักหน่อยนะอยากบ่แม่นว่าบ่พอดอกค่ะเกินเกินค่ะเกินเกินเกินบ่แม่นว่าบ่พอบาทเกิน
ไปทางไหนอีก
เอา
บาท
ไปสักที่อีกบ่ อ๋อ
เอาผิดไปก็ขอคารมาคารวะเด้อ
ครับผม
อ่าพี่น้องเจ้าที่เจ้าธรรมก็ดี
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
อีกจังไดครับ
คอย
เป็นธรรมชาติ
ครับปากบกปากเขียดมันก็ไม่ปากมาแล้วมันคือเขา ชิบ
ค่อยเดินเด้อค่อยเดินเด้อหมอลำเด้อ เอา คือแต่อยู่เทิงเวทีมาเขาถ้ำรู้เจ้า
แม่นผ้าน้ำเที่ยว
โอ้เห็นหุ่งอยู่ว่ะถ่าย
เป็นหูโอ้ยของแท้เลยเนี่ย
บ่มืดว่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งกันเด้อว่าเห็นเห็นหูบ่
ไปทางไหนอีกบัดนี้
ทำเลย
เอา
ถ่ายแล้วว่ะ
ไปเลย
หมอลำกำลังกลับพระในถ้ำ
one two three one two
จุดที่สองมะจุดที่สองเห็นว่าไปค่ะ
three เอา รู้จังอ่างสิ
ไปข้างในกันค่ะ
แม่น่ะตายตรงนี้แหละ
ตายมื้อนี้ว่ะ
ตายจะโดนแล้ว
บ่
แต่จะโดนแล้ว
ใส่
เป็น
รถมันเหยียบมันตายตรงนี้หรอ
อืม
ตัวบกใหญ่หนึ่ง
แต่ว่างู
รถเหยียบนี่บ่
งูจงอางรถเหยียบมันมาตายอยู่นี่อยู่เดิน
โอ้ยเหยียบรถเหยียบอยู่พุ่นน่ะ
โอ้
แม่น่ะ
มันลงมาตายในถ้ำเหมือนกันแล้วว่า
ตัวตัวใหญ่บ่
ห่วยเพิ่นว่าแบบ
<laughs> ใหญ่ซ้ำนี่แหละ
สามสี่เมตรปานนี้แล้วว่า
รุ่นนี่
แม่น
เอ้ยรุ่นนั้นแหละ
ว่า
งูเหลือมยังใหญ่กว่านี้
จังได๋คือกล้าเหยียบมันบ่รถก็ได้
อืม
มัน
เอาบ่เห็นสิ
มันสิแล่นอยู่ทางรถทางเทิงมันมันสิแล่นผ่านทางรถคาดว่า
โอ้ อ๋อแต่ว่ารุ่นนี้ บ่ธรรมดาเลยแสดงว่ามีหูอยู่นี่เนาะ
เจ้าที่เนาะ โอ้เนาะ
โอ้ตะละตนแท้
เนี่ย
ตามไป
ไปคือคือติดทำครับ
กะกำลังพากันเข้าไปข้างในเนี่ยเป็นเป็นเป็นถ้ำแม่นบ่ แม่นบ่
ครับ
บ่แม่นบ่แม่น
พี่แน่น
ทำ
เป็นทำมัน
กำลังเข้าถ้ำใหญ่ค่ะ
ทำมันเกิดเองธรรมชาติ
แม่นบ่
เกิดทำเกิดเองด้วยธรรมชาติว่าซั่นที่นี่มา
ก็ได้ทุบออกก็จังอันนั้น
ครับ
ค่ะกำลังตอนนี้กำลังเข้าถ้ำใหญ่ค่ะกำลังเข้าถ้ำใหญ่กัน
ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ
ค่ะ
เป็นกำแพง หนึ่งสองสาม
ภาพเดียวครับ
เพิ่นงามเนาะเห็นไหม เพิ่นจะเพิ่นเอาไป
เพื่ออย่างนี้
แม่นไปรับ นะ
เพื่อ ว่าพี่นี่มันคือความใช่ไหม
ว่า
โอ้ยคือเก่งแต่ทีนี้นะ
อืม มันผู้เฒ่าทุกวัน
โอ้อันนี้คืองามแต่ว่า
ฮะ เดี๋ยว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 อันนี้อันนี้
เครืออย่างนี้คือ
ก็ยังพญาไล
เนี่ยจะสิไปยังไงครับเจ้าบ่โดดลงหั่น
ฮะ
ระมัดระวังนะครับตัวนี้มันเป็นหน้าผาลึกนะครับ
ครับพี่จะโดดลงหั่น
ไปที่ตรงกับไปที่ล่ะ
เนี่ย มันเครืออย่างวะคืองามแท้
โอ้ยมาเกียร์ล่ะเนี่ย
อันนั้นเป็น เครือกระไดลิงครับ
เพื่อกันได้ลิง
เดี๋ยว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 
ครับ
อันนี้เป็นการผจญภัยแล้วนะคะ
พ่อไปหักแม่
พี่จะยางมา จับอันพี่นะอย่าไปจับอันนั่นจับอันนี้พี่
โอ้
ระมัดระวังนะครับ
ต้นไงพี่
จะเป็นการผจญภัยแล้วนะคะเนี่ย
อยู่นี่จะอยู่ถึงเวทีแล้วมาเที่ยวเขาทำดูเจ้า
โอ้มวนมวน
ระมัดระวังครับ อันนี้กำลัง
เรือบันไดบันไดลิงดิ
ธรรมชาติครับ
เป็นจะเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
โอ้มันก็เป็นคันเป็นคันคือลิง
ลิงจับนะพ่อเนาะ
อืม
เที่ยวปอละเพชรกันเนี่ย เป็นยาได้เนี่ย
โอ้มันนี่แหละครับ
มาได้บ่ล่ะพี่น้อง
อ่า
ผู้ผู้อยากมาเที่ยวสิมาได้บ่ล่ะ แต่ว่าพี่น้องก็สิเก่งกว่าเฮาอยู่ดอกเนาะ ผู้ลางคนเขาเจ้าปีนภู ปีนภูปีนผาเก่ง
แง่แล้วเจ้าเคยปีนทหารมาล่ำไรมาปีนผู้บางทีบัดนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็พ้องมาได้ซะนี่ว่าก็พ้องแต่สำหรับข่อยขอว่าข่อยเก่งเลย
โอ้หิน หินหินมันเป็นจังซี่เนื้อตั้งแตกจังซี่บ่
มันแตก
ตอนนี้จะลงไปถ้ำที่สองแล้วครับ
มันบ่คือทำมันทำนั่นบ่มี
โอ้โห
ทำเลย
ระวังดีๆนะสาวหมอลำนะ
มันเป็น มันเป็นประสบการณ์
เฮ็ดเองบ่นี่
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งไม่ได้
ใหม่
แสดงได้นะมาระวังดีๆ
มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมาก่อน
เออเดี๋ยวดีมาก คิดว่าเรามาเที่ยวธรรมชาติกัน
ไม่อยากขาวอยู่
เป็นไปอยู่
น้องถ่าคอยนี่แม่ไรให้คอยเฮ็ดจังได๋คอยลงมาได้แล้วบัดนี้
เออหอยทาก
เอาบ้านเฮาก็บ่จักอึดบ่แม่นบ่
เออ
มันหอยเดียวกันนี่บ่
หอยฟูกับหอยบ้านมันคือกันแต่ว่าโตคือกัน
แม่นบ่ โตมันคือกันแต่ว่า มันคล้ายๆกันบ่
นา นาฝนนี่น้ำไหลแห้งบ่นี่นะ
แห้งแล้ว
นี่นะ
นิดหน่อย
ต้องถามครูบาเนียนเด้อบัดนี้
โอ้มาบ่ได้เด้เนาะ หน้าฝนนี่มาบ่ได้เด้เนาะ
หน้าฝนคงจะเที่ยวลำบากแล้วครับ
อันนี้ก็สิเป็นทางสิเป็นทางน้ำเนี่ยเนาะแม่นบ่คะเนี่ย
ครับตัวนี้คงจะเป็นทางน้ำ
อ๋อ ดีที่ว่าอันนี้มันเบิดหน้าฝนแล้ว
ครับตามไปดูเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆครับ
ลื่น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 นะ
เอาหินบ่ครับ
ค่ะนี่นี่นี่
อันนี้มันลงมาธรรมชาติของมันเองครับ
โอ้
มันสิหลุดออกมาดิเนาะ
มันว่างเป็นธรรมชาติของมัน
มันขูลงมาจากเทิงๆกับประจัก
ย่านผูมันทั้งเทิงๆนะ มานะ
เฮ็ดดีเนาะเป็นคือจังคนเฮ็ดไว้เป็นทางย่าง
ไปอยู่
เอาเจ้าคือบ่ท่าข่อยแม่ตู้
ค่อยๆไปเด้อ
ไปเริ่มจะไปบ่ได้แล้วเด้เนี่ย
ตรงนี้เสียว ตรงนี้เสียวมากตรงนี้ ระวังนะหมอลำ
อุ้ย เสียวมากจริงๆมึงเนี่ยมันมีหม่องจับเลยนะ
เสียว เสียวมากๆ ระวังเด้อหมอลำพรเทวาเอ้ยเจ้า
มันบ่มีหม่องจับเลยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นเวทีดิอย่าพลาดแน่นอน โอ้สลาดนี่มัวเจ้ามาหา กลับพลาดได้มาเที่ยวถ้ำพร้อม
ตลาดมาหาหม่องเมื่อย้
โอ สลาดนี่มัวเจ้า
โอ้โห หมอแคนไปอาดลาดอาดลาดเลย
เอาเริ่มผจญไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องทาง
พี่เน่นกับหมอแคนเริ่มจะไปบ่รอหมู่แล้ว
สังเกตทางอย่าไปครับ ว่าหมอลำพรเทวาจะไปรอดหรือไม่รอด ลงต้องดูครับ จะรอดไหมเนี่ย
ค่ะเฮ็ดหยังคะนี่เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
โอ้เราได้เห็ดยางหมูงามงามครับ
งามงามเนาะแต่บ่รู้จักชื่อแต่ว่ารู้แต่ว่ามันสวยมันงามมากนี่
โอ้บ่าวเฒ่ากับบ่หูกันเด้อพี่น้องเห็ดแนวนี้
แต่พี่น้องก็สิรู้จักได้เนี่ยเนาะ
บางท่านบางคนอาจจะรู้เด้อ
จ้ะ พี่น้องทางบ้านอาจจะรู้จักได้แต่เราบ่รู้จักชื่อมันค่ะงามงามค่ะ
ครับ
สวยสวยมาก
สวยมาก
เกิดจากธรรมชาติค่ะเนี่ยค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาไว้เอาไว้ไว้ไปต่อเฮา
ตาม ค่ะตามมาข้างหน้าค่ะแต่ว่าพี่เน้นเพิ่นกำลังรออยู่
เอา ไม่แน่ว่าจะไปเจออะไรบ้างหมอลำที่แน่ๆเจอเห็ดสวยงามแล้ว เขาทำมืดแล้วบัด
โอ้ทำเพิ่นมานั่งวิปัสสนา
เขาทำมืดแล้วไปล่ะ
นั่งวิปัสสนา
กูบเนียนไปที่จากอาลาดแล้วบัดนี้
ไปอาลานเลยหนีจากแล้วครับ
เอา มองนี่มอง ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยมานั่งวิปัสสนาที่นี่
แม่นค่ะ
นี่ ต้องแม่น ว้า โผล่ออกมาทางนี้แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะโผล่ไปถึงไหน ต้องตามไปดูแล้วครับ นี่คืออะไรหมอลำ
โอ้โหรูใหญ่มาก
ฮะ คืออะไร
หูใหญ่ๆค่ะสงสัยคือสิบ่เป็นหูปูดอกขนาดนี้
รูปวก <laughs> โอ้ยพ่นปวกตัวไหนคือคือหัวพญานาคแต่ โอ้
หูใหญ่ๆ
โหยังไง สร้างหัวต่อเรื่องหูหูปวกแน่นอน
ค่ะสิ้นสุดการเดินทางค่ะโอ้ม่วนม่วนค่ะแต่ผจญภัยมื้อนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทางบ้านติดตามช่องอ่านบ่าวเฒ่าขาเลาะแล้วก็ขอบคุณตากล้องแล้วขอบคุณพี่เน้นอ่าทีมงานมานำกัน สองสาม คนค่ะวันนี้ม่วนม่วนค่ะมาลองเบิ่งเด้อมาเที่ยวถ้ำค่ะ
ครับ หมอลำ มาเที่ยวถ้ำครับมาพ่อบ่าวเฒ่าขาเลาะบ่าวเฒ่าเลยผ้าเลาะถ้ำครับ
บังเอิญบังเอิญค่ะ
อ้าวเป็นยังไงสนุกดีไหม
<laughs> แบบ ค่ะสนุกดีค่ะม่วนค่ะม่วนค่ะเป็นตามาอยู่
อ๋อครับ
ค่ะ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆค่ะมื้อแลงก่อนค่ะจะขึ้นเวทีค่ะ มื้อแลงพ้อกันค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านด่านใหญ่ค่ะตำบลผาสุกพ้อกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับไปนะครับไปครับเนี่ยไปหาพักผ่อน เดี๋ยวมื้อแลงจะได้ทำการแสดงให้พี่น้องเบิ้ง